อ่าสวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเบียร์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องทักษะเอ่อเอาใหม่ครูเบียร์พูดผิดลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจในตนเองนะครับอ่ะเราไปดูนะครับว่าหน่วยการเรียนรู้นี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง อ่า เราก็จะเรียนเรื่องเพศและการแสดงออกทางเพศ แล้วก็จุดเด่นและจุดด้อยและความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ เราไปเรื่องแรกนะครับ เพศและการแสดงออกทางเพศ เพศในตัวนักเรียนนะครับอ่านักเรียนเป็นเพศอะไรเอ่ยอ่าเพศในคนเรามีสองเพศนะครับ ก็คือเพศหญิงและเพศชาย อ่ะ ด้านร่างกายเมื่อแรกเกิดลักษณะทางร่างกายจะแสดงให้รู้ว่าเราเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ซึ่งแต่ละเพศมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่าโดยมีอวัยวะเพศที่แสดงว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอย่างชัดเจนนั่นเองครับ อ่าด้านอารมณ์เรามาดูอารมณ์ก่อนในวัยเด็กเราอารมณ์เป็นยังไงอ่าเป็นยังไงบ้างดีใจเมื่อได้รับสิ่งของที่ชอบหรือสิ่งของที่ตนเองพอใจ อ่ามีอะไรอีกชื่นชมหรือแสดงความยินดีกับคนที่รู้จักชอบพออ่ะชอบใจภาคภูมิใจเมื่อได้รับสิ่งของหรือได้รับสิ่งที่คาดหวังหรือต้องการ อ่ะเสียใจเมื่อตนเองผิดหวังจะมีอารมณ์โกรธเมื่อไม่ได้ดั่งใจแล้วก็รู้สึกหวาดกลัวนะครับเริ่มมีความรู้สึกหวาดกลัวในสิ่งที่เราไม่ชอบหรือกลัว อ่ะ ลักษณะความแตกต่างทางด้านอารมณ์ของแต่ละบุคคลมีดังนี้อ่ะมันก็ไล่ไปตั้งแต่ตัวเราจะมีสิ่งที่ไม่เหมือนกันทางด้านอารมณ์บางคนอาจจะอ่อนไหวบางคนอาจจะเป็นคนแบบกล้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าเมื่อได้รับคำชมเชยแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าดีใจอ่ารู้สึกว่าตนเองมีความสามารถต้องการเป็นที่ยอมรับของคนอื่นหรือในกลุ่มนะครับ มีความรู้สึกสงสารเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นและเข้าใจในกฎกติกาความแตกต่างระหว่างถูกและผิดใจเย็นไม่โกรธง่ายมีเหตุผลในการ <coughs> ในการแสดงความรู้สึกหรือผิดนะครับ อ่ะ เมื่อต้องอยู่ร่วมกันกับเพื่อนหรือผู้อื่นเราควรปรับตัวและอารมณ์อ่าเวลาที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นเราควรที่จะปรับตัวและอารมณ์นะครับตอนนี้เด็กๆมีอารมณ์เป็นยังไงบ้างเอ่ยส่วนครูเบียร์แฮปปี้ดีครับอ่า ต่อไปด้านสังคมและลักษณะนิสัยเด็กในวัยนี้จะมีสังคมกับเพื่อนและครูที่โรงเรียนจึงชอบการเข้าสังคมและพบปะคุยกับคนอื่นอ่า นี่คือลักษณะสำคัญเลยนะครับของเด็กในวัยนี้ อ่ะ ยังไงล่ะอ่าเนี่ยเช่นถ้าเราอยู่กับเพื่อนๆเราก็จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วก็หากิจกรรมทำในยามว่างหากเราอยู่กับคุณครูเราก็จะเป็นเด็กดีของครูและเป็นเด็กดีของพ่อแม่เวลาที่อยู่บ้านนะครับ อ่ะบางคนชอบทำกิจกรรมหรือเล่นเกมกีฬาที่ครูเบียร์พูดไปนะครับบางคนชอบเล่นฟุตบอลอ่าผู้ชายก็จะเล่นฟุตบอลเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยอ่าผู้หญิงก็จะเล่นกีฬาอาจจะไม่ชอบอยู่คนเดียวอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำเช่นเล่นหมากฮอตหรือเล่นทำอาหารเล่นตุ๊กตานั่นเองครับ อ่ะ เรามาดูกัน นี่คืองานอดิเรกอ่างานอดิเรกคืองานที่เราทำเป็นประจำประจำหรือทำเวลาที่เราว่างนักเรียนชอบทำอะไรครับส่วนครูเบียร์ชอบร้องเพลง การเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคลจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขยอมรับยังไงเช่นการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬานะอ่าเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีที่หนึ่งที่สองที่สามคนที่ไม่ได้เหรียญเราก็ต้องรับความจริงให้ได้และยอมรับความแตกต่างให้ได้ อ่ะ การสร้างจุดเด่นและจุดด้อยของตนเองจุดเด่นคืออะไรจุดเด่นก็คือสิ่งที่นักเรียนอ่ะถนัดหรือความสามารถเฉพาะตัวที่แสดงออกมาแล้วผู้อื่นชื่นชมอ่าหรือว่านักเรียนทำได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ อ่ะเช่นเด็กผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงเก่งส่วนครูเบียร์ก็ร้องเพลงเก่งเหมือนกันอยากฟังไหมครับ การสร้างจุดเด่นให้กับตนเองสร้างยังไง หนึ่ง สำรวจว่าตนเองชอบอะไรและถนัดอะไรทำอะไรได้ดีอ่าเราก็ทำสิ่งนั้นให้เป็นจุดเด่นของเราและต้องทำมันออกมาให้ดีด้วยนะครับ อ่ะเมื่อค้นพบจุดเด่นของตนเองต้องสร้างความมั่นใจและเราต้องไม่ท้อแท้เมื่อผิดหวังหรือไม่ประสบความสำเร็จ และจุดด้อยล่ะคืออะไร จุดด้อยก็คือข้อเสียของตนเองที่แสดงออกมาให้ผู้อื่นเห็น เช่นพูดจาไม่เพราะไม่ซื่อสัตย์ไม่มีน้ำใจรวมไปถึงจุดด้อยต่างๆเช่นถ้าหากว่าเราเล่นฟุตบอลไม่เก่งนั่นก็ถือว่าเป็นจุดด้อยแต่เราสามารถที่จะพัฒนาหรือฝึกซ้อมให้ตัวเราเก่งได้ อ่าดังรูปนี้เลยเราสามารถปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้นะครับ อ่ะการปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของตนเองอ่ะทุกคนสามารถปรับปรุงแก้ไขได้แต่เราต้องยอมรับก่อนว่าเรามีจุดด้อยในสิ่งนี้และเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับตนเองไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับจุดด้อยของตนเอง มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังถ้าหากว่าเราเรียนไม่เก่งแต่เราหันมาขยันอ่านหนังสือตั้งใจทำการบ้านแน่นอนเด็กเก่งแน่นอนครับ number one ความภาคภูมิใจในตนเองเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเองครับและเห็นคุณค่าในไหนในตัวเองอ่า สำรวจตัวเองก่อนอ่าว่าตัวเองเรียนหนังสือเก่งไหมถ้าไม่เก่งเราก็ต้องตั้งใจทำสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่ตนเองต้องการเช่นเป็นคน เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งตั้งใจเรียนหนังสือต้องเป็นคนดีมีสุขภาพแข็งแรงต้องหมั่นออกกำลังกายอ่า ปุ๊บอ่ะทำสิ่งที่มีประโยชน์ค้นหาและทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมทำกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบอ่า ตั้งใจเรียนหนังสือนี่คือสิ่งสำคัญ ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ผู้ปกครองครู รวมทั้งเป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของเพื่อนเพื่อนการปฏิบัติตนเป็นคนดีรู้จักหน้าที่ของตนเองทำให้เกิดความอะไรความภาคภูมิใจในตนเอง และเป็นคนที่มีคุณค่าอ่ะเป็นไงบ้างครับเด็กๆอ่าเรียนวันนี้อ่ะแทนแทนแทน นักเรียนครับดูที่ครูเบียร์สอนแล้วมีใครไม่เข้าใจอะไรไหมครับถ้าหากว่าครูเบียร์พูดเร็วเกินไปนักเรียนทุกคนสามารถเปิดดูย้อนหลังแล้วกด stop วิดีโอไว้แล้วสามารถอ่านดูเนื้อหาได้เลยนะครับในเนี้ยในคลิปนะครับจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบข้ออ่านี่แบบนี้นะครับดูคลิปไปได้เลยอ่ะตัวนี้นะครับแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะทำข้อสอบเนี่ยทั้งหมดสิบข้อได้เลยนะครับแล้วก็ทำลงในสมุดนะครับตัวนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะครับทำไปให้มันครบสิบข้อนะเนี่ยเนี่ยข้อสี่ข้อห้า เพิ่ม หก เจ็ด อ่าครูเบียร์กดไปเร็วนะอ่าแต่ว่านักเรียนสามารถที่จะ กดหยุด stop แล้วก็ทำมันได้อ่าข้อใดเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับเพศเล่นกับเพศเดียวกันเท่านั้น อ่าเล่นแกล้งเพื่อนเพศอื่นเล่นกับเพื่อนทุกเพศอ่ามันง่ายอยู่แล้วนักเรียนน่าจะตอบได้เนาะอ่าขอให้ทุกคนได้คะแนนเต็มสิบนะครับอ่าขอบคุณครับ